สวัสดีค่ะพี่ๆ เดี๋ยวตุ๊กตาจะพาพี่ๆนะคะ ไปแก้ไขรหัสแนะนำของเรานะคะ ใส่เข้าไปในการ์ด message นะคะ เพราะว่าบริษัทเขายังไม่ได้ใส่รหัสแนะนำของเราไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ตุ๊กตาจะพาพี่ๆไปแก้ทีละ step กันเลยนะคะ ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวทุกคนลองเรียนรู้แล้วก็ลองไปแก้ไขทำตามขั้นตอนตามนี้ได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า
ทุกคนเข้ามาที่ LINE OA ของตัวเองนะคะ ไปตรงมุมบนซ้ายมือนะคะ แล้วไปตรงคำว่าตั้งค่าผู้ใช้นะคะ จิ้มเข้าไป แล้วไปตรงคำว่าโปรไฟล์ผู้ใช้นะคะ จิ้มเข้าไป แล้วกดเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี LINE สีเขียวนี้นะคะ จิ้มเข้าไป มันจะเด้งมาหน้านี้นะคะ กดออกจากระบบ1ที แล้วก็กดเข้าสู่ระบบใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ย อีก1ที มันก็จะมาหน้านี้นะคะ มันก็จะมาหน้านี้ หรือถ้าใครมาไม่ได้นะ ทุกคนไป search คำว่า manager line biz manager.line.biz นี่ก็ได้นะคะ ตรงเนี้ย ถ้าใครที่เข้ามาแล้วนะ ทุกคนกดตรงคำว่า go home นี้ก็ได้ หรือกดตรงสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้นะคะ โลโก้นี้ มันก็จะเด้งมาที่ระบบหลังบ้านนะคะ ตรงนี้จริงๆถ้าใครมีคอมพิวเตอร์ทำผ่านคอมก็ได้นะคะ มันจะง่ายกว่า แต่ถ้าไม่มีทำผ่านมือถือแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคนที่ได้รับนะ ทุกคนก็จะมี LINE OA อยู่แค่ไม่กี่อันนะ แต่อันเนี้ยพอดีตุ๊กตามีหลายอันนะ เพราะว่าแบบเป็นแอดมินของหลายคนนะคะสมมตินะ ทุกคนก็จิ้มเข้าไปที่บัญชีที่ทุกคนจะทำการแก้ไขนะคะ ยกตัวอย่างนะ ตุ๊กตาขอยกตัวอย่างบัญชีนี้ เป็นอันใหม่เลยที่ยังไม่เคยแก้เลยนะคะ ก็พอเราเข้ามาแล้วนะทุกคน หน้าตาเนี่ยใช้นิ้วย่อขยายแบบนี้ได้นะคะ วิธีการที่เราจะไปแก้ตรงไหนบ้าง เราจะเอาลิงก์ในแอป Droprich ของเรานะคะ มาฝังไว้ใน LINE OA ซึ่งมีอยู่2จุดนะคะที่จะแก้ ทุกคนเข้ามาแล้วเห็นแถบทางซ้ายมือนี้ไหมคะ เนี่ยแถบทางซ้ายมือไปตรงเนี่ย message ประเภทต่างๆ ถ้าของใครมันไม่มีนะทุกคนมันจะมีเนี่ยสามเหลี่ยมมันอาจจะย่อหุบอยู่หรือเปล่านะ ถ้ามันย่อหุบอยู่แบบนี้นะ ให้จิ้มเอานิ้วจิ้มมานะคะ ให้มันลงมา แล้วเราไปแก้ตรงไหน แก้ตรงการ์ด message ตรงนี้นะคะ นี่เลย จิ้มเข้าไปนะคะ ใช้นิ้วเลื่อนมาทางขวามือสำหรับคนที่ได้มาใหม่นะ บริษัทเขาจะสร้างให้ไว้เยอะมากๆเลยนะการ์ด message แต่เนี้ยมันเป็นแบบอันเก่าเขาจะมีสร้างให้แค่2อันนะคะ แต่ว่าเวลาเราไปแก้แค่2อันนี้เลยเหมือนกันค่ะ ก็คือลิงก์ดาวน์โหลดกับสินค้าทดลองนะคะ แก้ยังไงจิ้มเข้าไป เดี๋ยวต่อพาไปแก้ที่ลิงก์ดาวน์โหลดก่อนนะ พอจิ้มเข้าไปนะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นข้อความทักทายเพื่อนใหม่ถูกปะทุกคน อันเนี้ยมันจะเป็นลิงก์เกี่ยวกับโหลดแอป แต่หน้าสุดท้ายเห็นไหมคะ หน้าสุดท้ายมันเป็นลิงก์เกี่ยวกับลงทะเบียนคลิกที่นี่แต่เขายังไม่ได้ใส่ ลิงก์ Droprich ของเรามาเห็นไหมคะ เราก็ไปเอาลิงก์ Droprich ของตัวเองมาใส่แทนลิงก์นี้นะคะ หรือจะใช้เป็นรหัสแนะนำต่อท้ายก็ได้ แต่เพื่อความชัวร์ที่มันจะได้ไม่ผิดพลาดเนาะ ให้แนะนำเป็นแชร์ลิงก์วิธีการก็ ไปเอาลิงก์ที่แอป Droprich นะคะ Droprich พอเข้ามาที่แอป Droprich เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ ไปตรงหน้าบัญชี ไปตรงหน้าบัญชีไปตรง My Code นี้เลยค่ะ จิ้มเข้าไป เห็นไหมคะคำว่าแชร์ลิงก์ กดจิ้มเข้าไป แล้วกดคำว่าคัดลอกได้เลย เขาจะคัดลอกมาอัตโนมัตินะ แล้วเราก็กลับมาที่หน้าเดิมนะคะ เห็นไหมคะตรงนี้ เลือกทั้งหมดก็ได้แล้วลบออก แล้วเราก็วางลิงก์แทนนะคะ วางลิงก์ เห็นไหมคะ มันจะมีรหัสแนะนำต่อท้ายมา พอเราแก้เรียบร้อยตรงนี้แล้วเราก็กดบันทึกนะคะ กดบันทึก อันนี้เขาจะใส่ลิงก์แล้ว อีกอันนึงก็คือแก้ตรงนี้เลย สินค้าทดลอง จิ้มเข้าไปนะคะ สำหรับของใครที่มีเยอะนะ ทุกคนลองเลื่อนหาดูนะ มันจะมีหลายหน้าให้นะ สินค้าทดลองเหมือนกันเลยค่ะ หน้าสุดท้าย เลื่อนมาหน้าสุดท้าย หรือจิ้มตรงคำว่าการ์ดปิดท้ายตรงนี้ก็ได้นะคะ มันจะไปหน้าสุดท้ายเลย เห็นไหมคะ เหมือนกันเลย ลงทะเบียนแอปได้ที่นี่ ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้ฝังลิงก์โค้ดเหมือนกันนะคะ เราก็ ติ๊กเข้าไปเลือกทั้งหมด ลบออก แล้วก็วางที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นี้นะ เห็นไหมคะ อันนี้คือลิงก์ของเราเลยนะ ลิงก์ในแอป Droprich ของเรานะคะ เนี่ย ลิงก์ Affiliate เราเอามาวางได้เลย เสร็จแล้วก็บันทึกค่ะ กดบันทึก แค่นี้เลยค่ะ แค่นี้เลย แต่ทุกคนคะ เวลาเรา แก้เสร็จเรียบร้อย ถูกปะ ทุกคนกลับไปที่ LINE OA นะ ตุ๊กตาจะให้ทุกคนอัปเดตนะคะ ขอสลับเป็นบัญชี เมื่อกี้นี้ เนี่ยทุกคนเข้ามาที่ LINE OA ของตัวเองนะคะ เห็นไหม ตรงข้อความทักทายเพื่อนใหม่ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะคะ เนี่ยเขาจะมี เป็นไอ้นี่มาให้ ของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่บริษัทเขาจะสร้างแบบไหน ล่าสุดอัปเดตล่าสุดมาให้นะ แต่ใครที่ได้มาใหม่ก็คือจะล่าสุดเหมือนกันนะคะ เนี่ยสินค้าทดลอง เมื่อกี้คือลิงก์สินค้าทดลองที่เราไปแก้ถูกไหมคะ ให้ทำการลบไปก่อนทีนึง แล้วก็กดตรงนี้ใหม่อีกทีนึง เพื่ออัปเดตแล้วเราก็เลือก การ์ด message เมื่อกี้เนี่ย ไอ้ลิงก์ทดลองอะค่ะ เลือกมาใหม่ อันนี้คือการอัปเดต เพราะว่า อันเก่ามันไม่มีลิงก์ข้างหลังหน้าสุดท้ายถูกปะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกค่ะ ลิงก์แอปดาวน์โหลด จิ้มลบไปก่อน ลบอันล่างนี้นะคะ ลบอันที่มันเป็นสีเข้มๆนี้นะ ไม่ใช่ลบแถบข้างบนนะ ลบอันล่างนะคะ แล้วก็กดตรงกลางนี้เลยค่ะ เลือกการ์ด message แล้วก็เลือกอันที่เป็นลิงก์ดาวน์โหลดแอปมาใหม่ เห็นไหมคะ เนี่ยแค่นี้เลยเสร็จแล้วเลื่อนลงมาล่างสุดนะคะ เลื่อนลงมาล่างสุดแล้วก็กดบันทึก กดบันทึกนะคะ อันนี้คือการอัปเดตนะคะอัปเดตลิงก์ที่เราไปแก้มาเมื่อกี้นี้นะคะ
ทำแค่นี้เองค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมลองไปทำตามกันดูนะคะ